เออเออเออ
เฮ้ยเมเม
ร้อยไว้
สวยสวยสวย
ตัวเดิมโว้โว้มาข้างบ้านแล้ว ล้อมเต็มบ้านเลย
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียว
ปืนไม่มีกระสุน
ชุบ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 โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม JamEmYz เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นโหมดใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นห้านะครับก็จะเป็นโหมด Mini Royale นะครับ และสำหรับโหมด Mini Royale นี่นะครับก็จะมีความมันอยู่ตรงที่ว่า วงเวลาเริ่มเกมเนี่ยจะเป็นวงเล็กเลยแล้วเกมจะจบภายในแค่ไม่เกินสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายบวกชอบเล่นแบบมันๆก็สามารถมาเล่นในโหมดนี้ได้นะครับ และโหมดนี้เหมือนกับโหมด Battle Royale ปกติทุกอย่างครับมี quest ทุกอย่างเหมือนกันและสำหรับ loadout ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยครับ ปืนก็จะเป็น HDR ครับผมอาวุธรองก็จะเป็น melee นะครับ ก็ Dual Kodachis อันนี้ผมยังมันกับมันอยู่นะครับยังสนุกกับมันอยู่ แล้วก็ perk ที่เอาไปใช้นะครับก็จะเป็น อี โอ ดี นะครับแล้วก็ Restock แล้วก็ Amped นะครับสาม perk นี้นะครับระเบิดก็จะเป็น Stun นะครับแล้วก็ ซี โฟร์ และสำหรับปืน HDR มีของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ของแต่งปืน HDR ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อ่าบาเรียวนะครับก็จะเป็นตัวที่ยาวที่สุดนะครับเพื่อให้กระสุนมันไม่ย้อยนะครับแล้วก็เลเซอร์ก็ยังใส่อยู่เช่นเคยครับก็เป็น tac laser นะครับส่วน optic ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Variable Zoom Scope นะครับก็สามารถซูมได้สองหนนะครับสำหรับ scope นี้สต็อกท้ายปืนก็จะเป็นตัวนี้นะครับเพิ่มเข้า scope เร็วขึ้นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น perk นะครับ เอฟ เอ็ม เจ นะครับเอาไว้ยิงทะลุนะครับอันนี้ อืมแต่ถ้าใครไม่อยากใส่ perk นะครับก็ลองมาใส่พวก Muzzle หรือว่า Under Barrel ก็ได้นะครับส่วนกระสุนก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันครับถ้าไม่อยากเปลี่ยนกระสุนบ่อยๆก็มาใส่ Ammunition แทนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่าจะสนุกขนาดไหน ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ หรือว่านี่ดีกว่า
จริงจังจริงจังเลยจริงจังเลยจริงจังเลยไป เยอะเยอะ มาถึงก่อนว่ะมาถึงก่อนเอาดิเอาเอาดิเอาดิ
ร้อยเรียบร้อย อุ้ย โดนซ้อนสองตัว
ไม่มีปืนเลยว่ะ
โอ้โหพลาดไปนัดเดียว
เมย์บนนี้บนบ้าน
ข้างบนเหรอ
เออบนบ้าน เดี๋ยวกูเข้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวหลบแป๊บ ใส่กรอบแป๊บ
มีเกาะป่ะเจม
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ที่กูมา ไปไหนแล้ว
มันน่าจะไปโหลดเอา โหลดเอาน่าจะหล่นถึงจะลงลงหลายกองอยู่แล้ว
ก่อนมาร์คไล่ค้าหน่อย
ร้านแถวร้านค้ามีคน
ข้างหน้าเลยตรงโหลดเอานะ
เลยโหลดเอาไปหน่อยพี่
โอเค
แต่มีคนนะ ระวังนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เจมตามหน่อยเจมตามหน่อยให้ไวหน่อยเจมให้ไวหน่อยให้ไวหน่อย
ติดกันอย่างก็ไข่ในกระโปงแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยในบ้าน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 
บนหัวมึงแม่
เออเออเออ หายไปไหนวะ
โจ๊กมีฮอ
หายไปไหนวะ
ฮอมาโหลดเอา
เฮ้ยเมเม
ร้อยไว้
สวยสวยสวย
ช่วยผมด้วย
กูนึกว่ามึงอ่ะ
มันลงมันลง
พอลงจอโหลดเอามันเอา
โอ้ย หลังยิงกูหลังยิงกูหลังยิงกู
อืม
มันมามันมามันมา
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่โดน
ยิงมันเออ
ไว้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  ไอ้กอนอีกแล้วเหรอ
มันมาลงมันมาลงก่อนผม โหลดเอา มีตัวเดียวแหละ
เฮ้ยมีคน เม
ลงมาเข้าเข้าหน้าต่างไม่ได้เฉย
หมดละกูอะหมดเกาะเกิดกูหมดแล้วซื้อเกาะให้หน่อยซื้อเกาะให้หน่อย
ลูกซองมัน ลูกลูกลูกซองมันจังวะ ลูกซองมันมันที่หายลูกซองมันที่หายเลยว่ะลูกซองมันว่ะมันที่หายเลยว่ะ
บอกแล้วว่ามัน ซื้อเกาะให้หน่อย
เอาดิเอา เอาดิตามไปตามไปตามไป
โถ่ยมึงจะไปซื้อให้กูหน่อยก็ไม่ได้อ้าวกูต้องเป็นอะไรวะต้องมาเก็บปืนตรงนี้เนี่ย
โอ้เจออีกแก โอ้โห
ฝั่งไหนก่อนจับฝั่งไหน
บ้านเล็กข้างล่างเนี่ยพี่
ไหนวะฝั่งข้างล่างเหรอ
กูก็ซื้อ ซื้อตายเลย
ซื้อมึงกี่รอบวะเนี่ยก่อน
กูไม่พัก
ฮะ
สามรอบแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่พักเลยมึงนะ
ล้มไม่พักเลยนี่ยิง
โอ้ยแม่นยังเง่า
มันมาเหรอมันมาเหรอมันมาเหรอ เฮ้ยมันมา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  หลุดเอาหลุดเอาไอ้เจมส์หลุดเอาเจมส์หลุดเอาเจมส์
ตัวเดิมโว้โว้มาข้างบ้านแล้ว ล้อมเต็มบ้านเลย
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียว
ปืนไม่มีกระสุน
ชุบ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 โอ้ย
เดียววินาที
วิเดียวจริงๆ
ลูกซองมันโดดเด็ดอะไรเด็ดเด็ดเด็ดจริงๆเว้ยโอ้โหโอ้ย
ขอตังค์ซื้อซื้อก่อให้กูหน่อยซื้อก่อให้กูหน่อย
ไอ้กอนไปสิก่อนไอ้เจมส์ไป
เอ้าไม่มีพันเดียวอะ
เอ้าโอ้โหนี่นี่พี่ โยนไม่หมดเฉย
เมย์ขออีกห้าร้อย ต้องเต็มว่ะเกาะกูต้องเต็มจริง
กูได้มาสี่ตัวบ้านนั้นเมื่อกี้
ข้างล่างมีคนซื้อด้วยอีก
ไหน
สองสองกระบาลนี่นี่
เกมได้มาเจ็ดตัวเลยเหรอวะ วงได้มันว่ะ
มันหายกันเงียบหมดเลยเว้ย
เฮ้ยหน้ากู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 
ไว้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 
ช่วยหน่อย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 ช่วย
ผมเห็นเป๊ะเป๊ะเห็นกระสุนวิธีกระสุนกันแล้วพี่น็อกเลย
เมย์ทำไมใจสอดจังวะ
เกาะอะไร
ขอกระสุนเออาร์หน่อย
กูเต็มที่แล้วเนี่ยเพื่อน เฮ้ยมีสไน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 
เนินต่ำนะเนินต่ำนะระวังนะ
นี่นี่นี่ ดาว
ระวังเนิน
มีตัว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 
ระวังเนินตามฝั่งนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวตรงนี้ตัวสวย
นั่นไงอยู่งั้น
เอาไว้ไว้ไว้
ระวัง
ไว้เหรอ
มันโดนมันโดนตี้ยิงไง
ก่อแตก
ดาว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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิมึงยิงทะลุบ้านแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห
เบาได้เบาครับเบาได้เบา
โอ้ยเกือบตายเลยอะ
<laughs> ดุจัดนี่นี่นี่สั่งข่าวพี่ อุ้ยบันไลแหละโล่งเกิน ไม่ไหวก็ชุบน้องก่อนนะพี่นะ น้องหมดเกาะแล้ว <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุบ้านกูหมดเลยวะ กอกกูหมดแล้ววะ เอาจริงนะมึงโหดวะ
ใกล้ๆพี่ โอ้โห แม่ง
โหดจนกูกลัวเลยอะบอกตรง ดาวหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงเนี้ยมันอยู่หลังไอ้นี่เลย
นี่ตรงนี้ยังอยู่ตัว
สองสามตัวเลย
ยิงกดยับเลยนะตอนเนี้ย ดาวซะ
ก่อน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 
แล้วพี่มันดาวอยู่มันก็น่าจะชุบเหมือนกัน
ดาวอีกหนึ่ง
ไม่มีก่อนเล่นได้ไอ้เหี้ย โอ้ย
งานยากเลย
มันต้องขึ้นมันต้องขึ้นมันต้องขึ้นแล้วก่อนมันต้องขึ้นแล้วก่อนระวังไว้ก่อน
เกาะไม่เหลือแล้วครับพี่ ปุ๊บหรอดาวคู่เลย แล้วหนึ่งพี่เมย์รีโหลด มันจะมีตัวครับพี่
มีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่เมย์อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งเราโดนเราโดนสไนไกลๆยิง มันอยู่ข้างล่างแล้วมันจะขึ้น
เฮ้ยเฮียกูไม่ต้องไปนี่หว่า
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีไอ้เจมข้างหน้ามีเจม
โอ้โหไม่ไหวไม่มีเกาะ
มันขึ้นยังมันขึ้นยังก่อนมันขึ้นยัง
มันสไน ไม่ขึ้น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 มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นมันโดนด้วย ผมล้อสอยได้อยู่ ระเบิดระเบิด มันไปนู่นแล้ว เอาไว้ครับนัดเดียวพอ
ข้างล่างเคลียร์ใช่ป่ะข้างล่างเคลียร์ใช่ป่ะ
ยังยังยังมีอีกตี้หนึ่งวิ่งลงไป
เฮ้ยเหลือสองสองเอ้ย มันมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว มันเหลือตัวเดียว
รอดูวงมันดิ วงวิ่งหลังเราเอาสวยดิมันต้องออก
สวยดิ
กูรอ
เราตามเราไม่ต้องตามวงไป นี่ไงเจอแล้ว โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
กูมาเพื่อมึงเลยเนี่ยเพื่อมึงเลย
มันจะมา มันจะลุกมันจะลุกขึ้นมายืนเลย
มันมานานแล้ว ยิงอยู่นั่นเอง ในที่สุดก็ได้แชมป์
โอ้โห
ลมไม่พัก ชุบไม่หยุด
<laughs>
แต่ละคน
เฮ้ยได้อยู่ damage อุ้ยพันเก้าเก้าสี่พัน
โอ้ยดูดิ เอาเรื่องอ่ะ
โอ้ damage เยอะว่ะ
นี่ขนาดไอ้กรตายสามรอบนะ
<laughs>